เอ่ออันนี้ มะระ แต่เอ่อเขาบอกว่าเป็น อีกชื่อหนึ่งคือผักไห่ คำว่าผักไห่ก็มีอำเภอหนึ่งอำเภอผักไห่ จังหวัดอยุธยาหรือพระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยาก็เป็นเมืองหลวงเก่าในอาณาจักร ต้องเรียกอาณาจักรอยุธยานั่นแหละครับไม่ใช่ประเทศไทยนะสมัยก่อนประเทศไทยเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนยุค ปฏิรูปอ่ะปฏิวัติเนี่ยแหละครับ สองสี่เจ็ดห้า จอมพลปพิบูลสงคราม จอมพลแปลกพิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ในสมัยนั้นก็เปลี่ยนชื่อ ประเทศสยามเป็นประเทศไทยคำว่าไทยแปลว่า เสรี ไม่ขึ้นกับใครเปลี่ยนเป็นอิสระ ก็ ก็ มันก็เลยทำให้คนไทย มีความคิด ไม่ยอมจะเป็นทาสใคร นี่แหละครับผักไห่